ครับ ไปหาหน่อไม้กัน เอาไปฝาก ตากับยาย นะครับหน่อไม้กิมซุ่งของเรา
ปาดแมงแคงตัวใหญ่ หน้าเก็บเทะ
แมงอะไร
แมงแคงขาโป่งเนี่ย
อ่ะ หาหน่อไม้ครับอ้าวจัดการเลย
เอาหน่อนี้ก่อนแล้วกัน
โอ้หน่อใหญ่ จับสองมือ จะถูกหน่อฝั่งตรงข้ามไหมน่ะหน่อเล็กเห็นไหมน่ะถูก
จะถูกพี่
มาเลือกฝั่งนี้
ถ้างั้นเลือกฝั่งนี้ดีกว่า
ว้าว
มดจะกัดผมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไม่เค็งเยอะจัดเลยดูดิไต่เต็มเลย
ดันไปฝั่งนู้นเลย
โหดันดัน
เอาก็ดันเลยครับดันไปลุกเร็ว
สายดันครับผมผมไม่ชอบมด ไงเอามา ใครคนเอามดกัด มดกัดจริง มดกัดเหรอเลื่อยเลื่อยเลื่อย
อ่ะเสร็จแล้ว โอ้ สามหน่อ ให้น้ำหนักกว่าเพื่อนเลย แย่แน่
ไม่โด
ดูหน่อไม้เยอะไหมเรา โอ้โห อีกเยอะอีกเยอะ
แสบอะ
ดู หน่อไม้เอาแค่นิดเดียวเอง
แสบ
ดูยังตัวออดออกเยอะ
แสบจัดเลย
แสบไหม
ยาบาด
ยาบาดดูหน่อไม้ไผ่กิมซุงไผ่กิมซุง โอ้หลายครับคุณ เอานิดเดียว ไปเราไปกันต่อเหอะ กลับบ้านได้ละ
ไอ้ไอ้นี่มันไม่ช่วยอะไร
เอาช่วย
ไปเดินฝั่งนู้นดีกว่า
ใช่ฝั่งนู้นไง
ยามันไม่บาด น่าจะไปฝั่งนี้
ไปนู้นแหละไป
ฉันมันเคยมาบินเกาะอีกคันแล้วน้ำหวานติดแขน
ทำอะไร
หน่อไม้แล้วครับหน่อไม้กลับมาแล้วดู หน่อไม้หลายบ่ครับ สามหนอกับสี่โลห้าโลแล้ว ลูกชายลูกสาว มาเอาหน่อไม้ เนี่ยครับความสุขอยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้อง